สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรของหลานนะคะ ทุกคน อ่า หน้าจอมืดไหมเนาะนะคะ ทุกคนนะคะ สงสัยตรงนี้ไปเอาไฟอันนี้มาใส่ละ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ ไม่มืดเนาะ มืดไหมนะคะ ทุกคนมืดอยู่บ่เนาะนะคะ อัดคลิปตอนกลางคืนเนาะ เอาเบิ่งขยายไฟหน้าจอเอาเด้อแม่ๆเด้อ สูตรล้านนะคะ สูตรล้านเต็มๆนะคะ มาแล้วนะคะ สองห้าตรงๆเลยนะคะ สองห้าศูนย์สามนี่ สองห้าตรงๆเลยค่ะ เข้าสองห้าจอแตกแล้ว เจ้าแม่จอแตกแล้วค่ะ ทุกคน จอแตกแล้วนะคะ ทุกคน สองห้านะคะ ใครไปสองห้ารับเด้งนะคะ โอ้ย เจ้าแม่เขาเด่นละค่ะ ทุกคนนะคะ เจ้าแม่มาแล้วนะคะ เจ้าแม่จะกลับมาแล้วหรือเปล่านะคะ ต้องรอดูรอลุ้นกันนะคะ ทุกคนนะคะ งวดต่องวดค่ะ ผลหวยออกนะคะ ศูนย์ศูนย์สองห้าศูนย์ศูนย์นะคะ ป้าโจรหาลอย ยังดียังถูกสองหาดีตัวมันบ่ออก สองห้าศูนย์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  ถ้าออกแบบนี้คือสิแบบ โอ้ อึนมึนงงเลยนะคะ ทุกคนนะคะ หวยพี่บ่าเนาะ โอ้โจรหาลอยบ่ถูกนะคะ นางมีศูนย์สองห้านะคะ อันนี้ก็สองห้าศูนย์สามอุ้ยซุยตลอดเลยนะคะ ซุยตลอดน่าเสียดายนะคะ ถ้าออกศูนย์สองห้านี่จะเลิศมากเนาะ เอาเถอะค่าสันลักลอยเฮาก็คงสิหลุดที่ฉัน เอาใหม่ฉัน นี่นะคะ นางเจาะเข้าสองห้าตรงๆนะคะ ทุกคนเด่นบนนะคะ เด่นบนแตกเลยได้ศูนย์ ป้าสองศูนย์ห้าห้านะคะ เด่นล่างหลุดนะคะ เด่นล่างสูตรใหม่ สูตรใหม่นะคะ เปิดตัวก็ตายเลยนะคะ หกสาม หกเก้าสามสี่ศูนย์เจ็ดนะคะ หกเก้าสามสี่ศูนย์เจ็ดค่ะ เปิดตัวแล้วก็ปิดตัวพร้อมกันเลยนะคะ เปิดโตก็ปิดโตค่ะ พร้อมกันนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เป็นแนวทางสูตรล้านนะคะ ก็จะมีตัวเด่นนะคะ มีตัวเด่น มีตัววินนะคะ ให้นะคะ สูตรของหลานมี มี มีไอ้นี่นะคะ ดูกันเอานะคะ ทุกคนนะคะ เบิ่งกันเอานะคะ สูตรใหม่ สูตรไม่เปิดตัวแล้วปิดตัวเลยค่ะ เอานี่แหละค่ะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ เป็นตะคือบ่เนาะ ถ้าเป็นตะคือก็จังจัดจังตามนะคะ ทุกคนนะคะ จังตามเนาะ นี่นะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะ แนวทางสูตรหลานงวดประจำวันที่นะคะอ่าแอดให้ดูนะคะ เด่นไอ้นี่ก่อนเลยนะคะ หลักสิบหลักหน่วยนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ สิบนี่นะคะ ทุกคนนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ นี่กันไปนะคะ หลักร้อยเข้าตัวเน้นนะคะ สิบหลุดร้อยเข้านะคะ ร้อยหลุดสิบเข้านะคะ เออ มันกอดคอกันมาเองเลยนะคะ ทุกคนนะคะ มันกอดคอกันมาเอง งวดนี้นางให้เลขตัวเดิมนะคะ หลักสิบล่างงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ให้ไปที่ แปดเก้า สาม สี่ หนึ่ง หกนะคะ แปด เก้า สาม สี่ หนึ่ง หกนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยสูตรล้านนะคะ หลักร้อยสูตรล้านให้ไปที่นะคะ เจ็ด แปด สอง สาม ศูนย์ ห้านะคะ เจ็ด แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า อันนี้หลักร้อยนะคะ หลักสิบล่างนะคะ แปด เก้า สามนะคะ สี่ หนึ่ง หกนะคะ แปด เก้า สาม สี่ หนึ่ง หกอ่ะลองดูนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ตัวนี้จะเห็นชัดเจนเนาะนี่นะคะ แอดก็ทำรายละเอียดให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ แคปเอานะคะ ไฟชัดเจนดีไหมเนาะนะคะ เฮ้ยจะเป็นคอยเมื่อยค่ะ ชีวิตอีสอย ชีวิตอีสอย เวรกรรมอีสอยค่ะ เอฟ ซี ว่าค่ะแต่ไปไปเป็นคุณนายกูอยู่โอ้ยพากันกลับมาเด้อจะ เอฟ ซี เด้อโอ้ยพากันไปกระดักกระโดด <laughs> จังได๋จังพากันไปกระดักกระดอเลยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ผุ่นเพิ่นไปพากันไปเป็นคุณนายกู คุณนายกู้คุณนายฟู่นะคะ คุณนายเจียง <laughs> ก็อยากหัวเลยโอ้ยม่วนค่ะทุกคนนะคะพระเอกก็ล่อล่อเอาแคปเอาก่อนค่ะเดี๋ยวแอดเขียนอันนี้ก่อนนะเอามาดูตัวเจาะสูตรล้านนะคะ ตัวเจาะสูตรล้านนางให้ตัวไหนนะคะ ทุกคนหลังจากที่แตกนะคะ จอแตกแล้วค่ะ ทุกคนนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ นัดล้างชะตานะคะ ก่อนที่ไปรัฐบาลไทยนะคะ ดูไม่ผิดหรอกค่ะนางให้ตัวเดิมนะคะ เจ้าแม่เจ้าแม่สายตัวเดิมอ่ะลองดูนะคะ เป็นตะคืออยู่บนนางให้สองห้าตัวเดิมนะคะสองเก้า สองศูนย์ สองหก สองสามนะคะห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าสามนะคะ ทุกคนนะคะสองห้า ห้าสองนะคะอ่ะตามนี้เลยนะคะ ทุกคนสามตัวบนนะคะเก้าสองห้า ศูนย์สองห้า หกสองห้า สามสองห้านะคะหวยออกห้าศูนย์ศูนย์นะคะเออบ่ถูกค่ะ หวยออกห้าศูนย์ศูนย์เนาะงวดนี้งวดนี้แล้วมันสิออกตัวนี้นางให้ตัวเดิมเลยนะคะ งวดก่อนนี่ก็ให้แบบนี้หวยออกห้าศูนย์ศูนย์นะคะสองห้าศูนย์สามเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนสองศูนย์หกเก้าสามห้านะคะสองศูนย์หกเก้าสามห้าตัวเด่นนะคะเจ็ดศูนย์สองห้านะคะ เด่นล่างนะคะหนึ่งสี่เก้าหกนะคะ เด่นล่างหนึ่งสี่เก้าหกค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวแอดทำสถิติให้ดูนะคะ เป็นจังใดกันแน่เนาะหมานเฮงปังกันอยู่บ่ค่ะ มันก็มีช่วงเข้าช่วงหลุดนะคะ เป็นธรรมดานะคะ ทุกคนนะคะ เป็นธรรมดาสามัญชนเนาะ ไว้ผู้ใดสิปังตลอดมันบ่มีดอกค่ะ เจ็บบ้างจุกบ้างนะคะ ตามภาษานะคะ เอานี่ค่ะ ทุกคนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ วินของเรานะคะนี่ ชุดเด่นชุดวินนะคะ ชุดเด่นชุดวินนะคะ สูตรของหลานนะคะ ทุกคนนะคะสองห้านะคะ สองห้าเนาะวินนะคะเก้าศูนย์สองนะคะสามห้าหกนะคะ ทุกคนอ่ะตามนี้เลยนะคะ นี่แคปเอาค่ะสองห้านะคะ นางให้ตัวเดิมนะคะ วินก็ยังเป็นตัวเดิมนะคะ วินก็ยังเป็นตัวเดิม ตัวเดิมทุกสูตรเลยนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เออเงืดอยู่ค่ะ เอามาดูเด่นบนเด่นล่างสูตรล้านนะคะ งวดนี้นะคะแอดใช้เอ่อนี่นะคะ ใช้ทำเป็นหน้าเดียวกันเลยนะคะ ทุกคนจะได้เห็นแบบชัดเจนนะคะ เห็นพร้อมกันนะคะ เด่นบนนะคะเจ็ดศูนย์สองห้าเหมือนเดิมนะคะ เด่นล่างหนึ่งสี่เก้าหกค่ะอ่าลองดูนะคะ นี่นะคะ เด่นบนเด่นล่างนะคะ เจ็ดศูนย์สองห้านะคะหนึ่งสี่เก้าหกค่ะ ทุกคนนะคะ อันนี้สถิตินะคะ สถิติเริ่มต้นใหม่ค่ะ เริ่มต้นใหม่นะคะ เก็บสถิติใหม่นะคะ ทุกคนเราก็เก็บให้อย่างนี้เรื่อยๆนะคะ เผื่อที่ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ จะได้รู้นะคะ จะได้รู้ว่านี่คือแนวทางนะคะ ว่ามันเดินตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ เผื่อ เอฟ ซี อยากจะตามนะคะ ทุกคน เผื่อ เอฟ ซี อยากจะตามเนาะโอ้ยคือง่วงนอนแท้ละ เอาแคปเอาเลยค่ะ สูตรหลานนะคะ นางก็ทำให้เรื่อยๆนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ มีเข้ามีหลุดเจ้าแม่ก็กลับบ้านแล้วนะคะ เอาแคปเอาละบะสองห้าเนาะสวยงามพระรามแปดเอาอาจออกสองสามก็ได้ไพ่สิบหก เอาวันศุกร์นะคะ วันศุกร์นี่นัดล้างชะตานะคะ ทุกคนวันศุกร์นี่นัดล้างชะตาชะตานะคะ จะมาไหมนะคะ ต้องรอดูรอลุ้นกันนะคะ ทุกคนนะคะ ก่อนที่มันจะไปรัฐบาลไทยนะคะ วันรัฐบาลไทยออกวันเสาร์เนาะ วันศุกร์วันเสาร์นะคะอ่ะเตรียมรอรับค่ะ แนวทางนะคะ ลงแบบฉ่ำๆนะคะ ทุกคน เออ ลงกระนำซัมเมอร์เซลค่ะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ สูตรล้านนะคะ สูตรไม่บ่เฮ็ดแล้วค่ะ สูตรใหม่บ่เฮ็ดแล้วสูตรเดียวนี่ละเขากับเขารุดกับรุดค่ะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นตะคือบ่ถ้ามักกะจัดนำค่ะ ถ้าบ่มักกะจัดคือเก่าล่ะค่ะ ถ้ามักเนาะ อ๋อเก็บเป็นข้อมูลกันนะคะ ทุกคนเก็บเป็นข้อมูลกันสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะแอดก็ลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะโชคดีจ้า